เด ลา ใครจะในคาซีองเดลามัวคา
1 2 3 4 5 นับเป็นครั้งที่ 5 แล้วค่ะ ที่เด็กนักเรียนผู้ผ่านการประเมินศีลธรรมจากทั่วประเทศ เดินทางมาพบกับความสุข สนุกสนาน พร้อมรับสาระความรู้ทางพระพุทธศาสนา ในวันรวมพลังเด็กดี V Star ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกครั้งที่ 5 ซึ่งได้รับความสนใจจากเด็กดี V Star กว่า 1 ล้านคน เดินทางมาทำกิจกรรมความดีร่วมกันที่วัดพระธรรมกาย และครั้งนี้นิทรรศการมหกรรมการเรียนรู้พระพุทธศาสนา ภาษาและวัฒนธรรมจากทั่วโลก จัดขึ้นให้พวกเรา V Star ได้ร่วมสนุกกันเต็มที่ อย่างเช่นนิทรรศการ V Star Change the World ได้จำลองสถานที่สำคัญสำคัญจากหลายประเทศทั่วโลกมาให้เด็กๆอย่างพวกเราได้ดูกัน ทำให้หนูรู้เรื่องราวของพระพุทธศาสนาในต่างแดน แล้วพอได้ชมนิทรรศการสวรรค์ก็ทำให้หนูอยากทำความดียิ่งขึ้นไป หนูจะได้มีวิมานสวยๆ มีทิพยสมบัติพรั่งพร้อม ยิ่งดู ยิ่งฟัง ก็ยิ่งปลื้ม พวกหนูดีใจมากที่ได้รู้จักการทำความดี และได้มาเป็นเด็กดี V Star ค่ะ ช่วงเวลาแห่งการรวมพลังอันแท้จริง ของเหล่าเด็กดี V Star ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกกำลังเริ่มขึ้น ที่ลานธรรมมหาธรรมกายเจดีย์ค่ะ ถึงแม้ว่าพวกหนูจะเป็นเพียงเด็กตัวเล็กๆ แต่เมื่อมารวมกันกว่าล้านคน กลับสร้างพลังอันยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้น
และฉันที่ทำได้ และนี่คือพวกเราได้ร่วมเป็นดาวดวงใหม่ เป็นดาวแห่งความดี
โครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก ได้เจียระไนดวงดาวดวงน้อยๆนับล้านดวง ให้จรัสแสงสดใส เป็นดาวแห่งความดี เป็นแบบอย่างของการทำความดีที่ใครๆก็ทำได้ แม้จะมีอุปสรรคมากน้อยเพียงใด แต่พวกเราก็ไม่เคยท้อ เพราะเรามีคุณพ่อ คุณแม่ คุณครู และผู้ใหญ่ใจดีที่คอยให้การสนับสนุนมาโดยตลอด เป็นพลังใจอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้พวกเราเดินหน้าทำความดีต่อไป เพื่อเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้สว่างไสวด้วยศีลธรรม เพราะเราคือผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก V Star Change the World
เป็นดาวแห่งความดี ต้องดีจริงต้องตัวจริง